นิทานอีสปเรื่อง สุนัขจิ้งจอกกับพวงองุ่น กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ป่าผืนใหญ่ที่เหล่าสัตว์ได้อาศัยพักพิง เกิดความแห้งแล้งกันดาร มีแหล่งน้ำและอาหารไม่เพียงพอต่อการประทังชีวิต เจ้าสุนัขจิ้งจอกที่อาศัยอยู่ที่แห่งนี้มาเนิ่นนาน จึงตัดสินใจออกเดินทาง ด้วยความหวังว่าจะเจอกับแหล่งหาอาหารกินอุดมสมบูรณ์ มันเริ่มเดินรอนแรมอยู่หลายวัน ไม่ได้กินแม้กระทั่งน้ำสักหยด จนเริ่มหมดแรง เอายังไงล่ะเรา เดินมาไกลขนาดนี้ ยังไม่เจออะไรเลย ควรตัดใจแล้วกลับไปที่เดิมดีไหมนะ สุนัขจิ้งจอกผู้หิวโหยบ่นกับตัวเอง ไหนๆก็มาแล้ว เดินต่อไปอีกหน่อยก็แล้วกันนะ มันจึงรุดหน้าเดินต่อไปอย่างอ่อนแรง เดินมาได้สักพักหนึ่ง ไม่ทันเหนื่อยนัก เจ้าสุนัขจิ้งจอกก็เหลือบไปเห็น พวงองุ่น พวงองุ่นพวงโตแดงฉ่ำน่ากิน นี่ไง โชคดีแล้วเรา เจอองุ่นพวงใหญ่ขนาดนี้ ถ้าได้ลิ้มลองคงหวานฉ่ำและอิ่มท้องหลายวันแน่ๆ สุนัขจิ้งจอกไม่รอช้า รีบกระโดดคว้าองุ่นในทันใด ฮึบ อีกนิดเดียว ฮึบ อีกนิดเดียว เจ้าสุนัขส่งเสียงให้กำลังใจตัวเองอย่างฮึกเหิม แต่ทำอย่างไรก็ยังกระโดดไม่ถึงพวงองุ่นสักที ลองกระโดดจากหินก้อนนั้นดู น่าจะทุ่นแรงและเอื้อมถึงองุ่นพวงนี้ง่ายขึ้นอยู่นะ ว่าแล้วสุนัขจิ้งจอกจึงเดินไปยังก้อนหินนั้น พร้อมกระโดดขึ้นจนสุดแรง ฮึบ โธ่ อีกเพียงเอื้อมมือก็จะได้ลิ้มรสองุ่นแล้ว สุนัขจิ้งจอกบ่นอย่างท้อใจ แล้วพยายามขึ้นไปบนก้อนหิน เพื่อกระโดดอีกครั้ง ฮึบ สุดท้ายมันก็พลาด ไม่อาจคว้าองุ่นมากินได้ อันที่จริง องุ่นพวงนี้ก็ไม่เห็นจะน่ากินสักเท่าไหร่นัก ถ้าเรากัดเข้าไป อาจเปรี้ยวจี๊ดจนกินไม่ไหวเลยก็ได้ สุนัขจิ้งจอกแซงบ่น แล้วเดินทางด้วยความหิวโซ พร้อมหลอกตัวเองในใจเรื่อยไปว่า ฉันมีความสุข ฉันอดทน และมีความพยายามนะ แต่องุ่นพวกนั้นคงเปรี้ยวเกินที่ฉันจะกินได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อคิดจะทำสิ่งใด ก็ควรทำให้สุดกำลังที่มี อย่ายอมแพ้ แม้ว่าสิ่งนั้นต้องใช้เวลานานเพียงใดก็ตาม เพราะสุดท้ายแล้ว ความพยายามจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดีกว่าเสมอ